แล้วน้ำของเราก็เดือดแล้วแบบนี้นะให้เราใส่ลงไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะวันนี้ค่ะอุ๋ยก็จะมาแจกสูตรน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวไก่กันค่ะสามารถทำเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นหรือจะทำเป็นน้ำซุปของก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บก็ได้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบเลยค่ะวันนี้นะอุ๋ยจะให้สูตรน้ำซุปห้าลิตรค่ะโครงไก่สองตัวอุ๋ยจะนำมาหั่นครึ่งเลยค่ะแบ่งครึ่งแบบนี้เลยนะครึ่งตัวแบบนี้เลยสับครึ่งเลยค่ะสองตัวใบเตยห้าใบหัวไชเท้าค่ะหนึ่งหัวหนึ่งหัวของอุ๋ยก็อยู่ที่สามร้อยห้าสิบกรัมนะโดยประมาณแล้วค่ะสามขีดครึ่งส่วนโครงไก่เนี่ยประมาณเก้าร้อยกรัมค่ะสามารถใช้ได้ถึงเก้าร้อยกรัมถึงหนึ่งกิโลได้นะโครงไก่สองตัวเราก็จะมีนี่ค่ะพริกไทยหนึ่งช้อนโต๊ะกระเทียมและรากผักชีค่ะชั่งรวมกันแล้วให้ได้ห้าสิบกรัมค่ะอบเชยสองก้าน โป๊ยกั๊ก ห้าดอก แล้วก็จะเป็นถุงผ้านะแบบนี้เลยค่ะเป็นถุงเครื่องพะโล้ค่ะ นี่ค่ะเราก็จะมาดูส่วนประกอบของเครื่องปรุงกันค่ะก็จะมีซอสฝาเขียวซีอิ๊วขาวน้ำตาลปี๊บเกลือ จะใช้เป็นเกลือป่นนะคะส่วนผงปรุงรสนะอุ๋ยจะใช้เป็นผงปรุงรสน้ำข้นค่ะส่วนปริมาณและสัดส่วนอุ๋ยจะแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะนี่ค่ะให้เรานะใช้หม้อเลยค่ะตั้งน้ำเลยนะน้ำที่อุ๋ยใส่ลงไปวันนี้ค่ะห้าลิตรรอให้น้ำเดือดหลังจากน้ำเดือดแล้วให้เราใส่โครงไก่ลงไปเลยค่ะ ส่วนของโครงไก่เราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยค่ะ เราจะใส่โครงไก่ลงไปก่อนเลย และตามด้วยเกลือค่ะ และเดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะให้เราช้อนฟองออกเลยค่ะ หลังจากที่อุ๋ยช้อนฟองเรียบร้อยแล้วนะเราก็มาใส่นี่เลยค่ะใบเตยที่เรามัดไว้แล้วนะลงไปเลยแล้วก็หัวไชเท้าค่ะ แล้วก็ถุงผ้านะใส่ลงไปเลยค่ะ เป็นชุดพะโล้นะ แล้วก็อบเชยปุ๋ยกักค่ะใส่ลงไปเลยนะคะ และเครื่องปรุงค่ะ ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วหวาน น้ำตาลปี๊บ ใส่ลงไปเลยนะคะ และผงปรุงรสน้ำดำค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วเดี๋ยวเราจะ นี่ค่ะให้เราต้มค่ะเดี๋ยวรอให้เขาเดือดค่ะช่วงที่เรารอน้ำซุปของเรานะเดือดค่ะเราก็นำกระเทียมพริกไทยและรากผักชีค่ะไปตำหรือปั่นให้ละเอียดแบบนี้ค่ะแล้วเราก็มาเตรียมกระทะเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย สองช้อนโต๊ะพอค่ะใช้ไฟอ่อนค่ะนี่ค่ะให้เราใส่ สามเกลือค่ะลงไปเจียวเลยค่ะ ให้เราเจียวสามเกลอของเรานะด้วยไฟอ่อนค่ะให้เหลืองหอมเลยค่ะ ให้เหลืองไปทางดำด้วยซ้ำนะคะให้ออกเป็นสีน้ำตาลเลยค่ะ แต่ต้องด้วยไฟอ่อนนะไม่อย่างนั้นค่ะ เขาเป็นสีน้ำตาลแต่เขาจะขมนะถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงค่ะ ค่ะให้เขาออกเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยค่ะปิดแก๊สได้เลยค่ะ หลังจากที่เราเจียวตรงนี้เสร็จแล้วแล้วน้ำของเราก็เดือดแล้วแบบนี้นะให้เราใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ให้หลีมาเป็นไฟกลางเนาะค่อนไปทางอ่อนค่ะแล้วเคี่ยวน้ำซุปของเราค่ะหนึ่งชั่วโมงค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ